เหนียวเมื่อนึ่งเสร็จแล้วก็ พักให้เย็นแล้วก็มาล้างน้ำ
เตรียมไว้
น้ำสะอาด
น้ำที่ล้าง
น้ำที่ไม่มีคลอรีนนะ
น้ำยางน้ำยาง
ล้างให้เกลี้ยง
บอกว่าน้ำยางข้าวเหนียว
พอล้างเสร็จเราก็มา มามาทำผึ่งให้แห้ง
นี่นะ เราเอาเท น้ำมัน
ปิดแล้วกัน แล้วก็มา
อันนี้อะไรล้างข้าวเหรอ
ล้างล้างข้าวล้างข้าวเหนียว อันนี้นึ่งเสร็จแล้ว ลัดขั้นตอนจาก จากแช่ข้าวหกถึงแปดชั่วโมงอะ แช่ข้าวหกถึงแปดชั่วโมง
ก่อนจะนึ่ง
เสร็จแล้วเสร็จแล้วก็มานึ่งนึ่งเสร็จแล้วก็มาล้างเนี่ยนี่ขั้นตอนการล้างข้าว มันมันมีอะไรไม่รู้มันนิดหน่อย
ข้าวที่
คล้ายๆเป็นมอด
ข้าวที่นึ่งแล้วใช่ไหม
นี่ข้าวมึงนึ่งแล้ว และอยู่ขั้นตอนการล้างให้สะอาด
ล้างกี่รอบสอง
ล้างล้างรอบเดียวแล้วก็ผึ่ง ผึ่งให้แห้งเสร็จแล้วก็มาคลุกแป้งข้าวหมาก แล้วก็หมักไว้สามวัน ก็ใช้ได้
นึ่งข้าวเหนียวปกติหรือเปล่า
นึ่งปกติ เดี๋ยวน้ำเติมนะ เติมน้ำแล้ว นี่ทำข้าวหมากนะครับทำข้าวหมากอันนี้ข้าวเหนียวประมาณกิโลนึงครับ ข้าวเหนียวโลหนึ่งใช้ใช้ข้าวเหนียวโลหนึ่งกับแป้งหนึ่งหนึ่งลูกนะครับ และก่อนก่อนที่เราจะนึ่งข้าวเนี่ยเราแช่ข้าว หกถึงแปด ชั่วโมง เราก็มาล้างข้าวให้สะอาดก่อนก่อนที่นึ่งพอนึ่งเสร็จแล้วเราก็พักให้เย็นนะพอเย็นแล้วเราก็มาล้างเนี่ยขั้นตอนนี้คือการล้างข้าวนะครับ ล้างให้ยางยางที่จับที่ข้าวเนี่ยมันออก ออกให้หมดนะครับยางข้าวนะครับ ล้างให้สะอาดนะครับ เนี่ยมันมียางอยู่นะครับ เราล้างยางให้ให้มันสะอาด แล้วก็บางบางอันมันจะมีมอดแล้วก็เอามอดออกครับ นี่นะครับ มันก็ทำไม่ยากนะครับแล้วก็หมักไว้สามวัน ก็กินได้แล้วรสชาติจะหวาน อร่อยชื่นเองนะครับผม ผมจะจะใช้ ทำในเขาเรียกอะไรนะ โดยปกตินะโดยทั่วไปเราจะเห็นตามที่เขาขายเนี่ยเขาจะห่อใส่ถุง หรือใบตองเนี่ย แต่แต่ผมเนี่ยทำกินเองผมจะห่อใส่ ผมจะใส่
ยางเขาก็จะเริ่มจะอย่างนี้
จะออก ยางเริ่มออกแล้ว
นี่คือขั้น เทน้ำที่ล้างยางออก เนาะ
อืม
ใช้ผ้าขาวบางกอง
ขั้นตอนการผึ่งให้แห้งนะ หมักในนั้นไม่พอหรอกสงสัยใช้หม้อนี้ได้ปะ
ได้ลองลองดูเดี๋ยวผึ่งอันนี้ขั้นตอนผึ่งเนาะ
อืม ขั้นตอนการผึ่งให้แห้ง
ใช้ซึ้ง ผ้าขาวบาง นี่นะคะทำง่ายๆค่ะนี่คือใช้ซึ้งหรือลังถึงเราเนี่ยค่ะสองชั้นข้างบนนี้จะเป็นลังถึงข้างนี้เป็นซึ้งนะคะแล้วก็เอาผ้ารอง เทข้าวที่ล้างอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็รอสักพักเขาก็สะเด็ดน้ำ
อันนี้แป้งข้าวหมากหนึ่งก้อนนะครับ ใช้กับข้าวเหนียวเมื่อกี้เนี่ย ประมาณหนึ่งกิโล พอ ข้าวเหนียวหมากแห้งดีแล้วเราก็มาคลุกกับข้าวหมากที่เราบดละเอียดนี่ก็ขั้นตอนการบดนะครับ บดให้ข้าวหมากละเอียดนะครับ เนี่ย เนี่ยครับ แป้งข้าวหมากเราสั่งซื้อทางออนไลน์นะครับอันนี้ข้าวก้อน ก้อนใหญ่ มากเลยทีเดียวนะก้อนใหญ่มากเลย นี่นะครับ
บดง่ายเหมือนกันนะ
อืม มันคล้ายๆแป้งอะไรนะที่แป้ง คล้ายๆแป้งดินสอพองอ่ะมันนิ่มๆเหมือนกันเลยเนี่ย เนี่ยละเอียดแล้วครับ คล้ายๆแป้งดินสอพองเลย เดี๋ยวดมที่หอมไหม หอมกลิ่น กลิ่นสมุนไพร แต่แยกไม่ออกว่ามีอะไรมั่ง
ใกล้ละเอียดละ นี้มาเช็คดูว่าข้าวมันหมาดหรือยังใช่ไหม
อืม
มันก็เริ่มแล้วเนาะ เช็คดูข้าวที่ผึ่งไว้นะคะว่าหมาดหมาดหรือเปล่า อ๋อก็เริ่มหมาดแล้วนะ นี่ค่ะก็เช็คดูว่าหมาดหรือยังนะคะเรา ง้างขึ้นดู นี่ค่ะ น้ำจะไม่น้ำจะไม่หยดละ
เราก็มาคลุกในกระมังเดิม
เดี๋ยวข้าวเทใส่หม้อเหมือนเดิมเนาะ นี่ค่ะ
หมดแล้วล่ะ เดี๋ยวค่อยไปล้างทีหลัง นี่นะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาเชื้อ
เชื้อเชื้อที่บดไว้
ค่อยๆโรย เชื้อที่บด โรยบางๆปิว ปิวกับลม โรยบางๆแล้วก็คลุกให้เข้ากัน นี่นะครับ ตักข้างล่างมาจะได้โดนทั่วๆ บอกใส่เชื้อมากเชื้อน้อยไม่เกิดประโยชน์ครับต้องใส่พอดี ใส่มากเกินไปก็ มันก็ทำให้เสียนะครับ ใส่พอดีมันก็ กินแล้วมันได้สูตรเนี่ยกินแล้วอร่อย แล้วก็ข้าวหมากไม่เสีย นี่นะครับ บางบางคนคิดว่าใส่มากแล้วจะดีไม่ไม่ไม่ใช่นะครับ ต้องใส่ให้พอดี ตามสูตรกันนะครับ ข้าวเหนียวหนึ่งกิโลก็ข้าวหมากหนึ่งหนึ่งก้อน อันนี้เสร็จ นี่นะครับ ใส่อับหมักไว้ สามคืนก็ใช้ได้แล้วครับ
อืมเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วทำง่ายๆครับ
อย่าถ่ายหน้าคนอุ้ยหน้าคนถ่ายไม่ได้
เพียงแค่ใช้เวลาแค่สามวันนั่นเองเราก็ได้กิน ข้าวหมากอร่อยๆนี่นะครับปิดอับ